สวัสดีครับ disiam วันนี้เรามาจะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ปลูกมากในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ บริเวณเส้นบายพาสรอบๆเมืองจังหวัดตรังมีชื่อว่าอะไรอย่างภาพที่เห็นนะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกกันมากคือ ต้นยมชวนนะครับ ยมชวนคือต้นไม้ชนิดไหนมาดูกัน ยมชวนนะครับเป็นต้นไม้กลุ่มของขย่าหรือมะฮอกกานีนะครับ ซึ่งการตั้งชื่อยมชวนนั้นเป็นการให้เกียรติกับท่านชวนหลีกภัยนะครับ ที่มีคุณูปการต่อระบบของพฤกษศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งได้ทางจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ได้นำต้นยมชวนมาปลูกในบริเวณพื้นที่รอบๆ อย่างภาพที่เห็นนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสองคนโอบ หรือประมาณสองเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็ในพื้นที่รอบๆ ก็จะมีอย่างอย่างที่ภาพเห็นนะครับ ก็จะมีต้นยมชวนปลูกตามเกาะกลางต่อจากเส้นทางจากปะเหลียน ย่านตาขาวผ่านพฤกษสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายมาสู่อำเภอเมืองนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกมาก แล้วก็ปลูกต่อไปถึงเส้นรอบเมืองอ้อมไม่เข้าเมืองก็จะมีบริเวณเกาะกลางก็จะมีพื้นที่ที่มีการปลูกต้นยมชวนกันอยู่เป็นระยะระยะมีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มาคลายความข้อสงสัยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในตระกูลไหนกลุ่มไหนเขาเรียกว่าอะไร ซึ่งต้นนี้ก็ได้มาชี้แจงให้ฟังก็คือเป็นต้นขย้าในกลุ่มของในอยู่ในกลุ่มของมะฮอกแอฟริกันมะฮอกกานี ซึ่งตั้งชื่อให้ภาษาไทยว่ายมชวนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม การสนับสนุนกันนะครับ สวัสดีครับ